ดูแลรถให้ดี รถก็อยู่กับเราไปได้นาน ใครอยากให้เครื่องยนต์ฟิตเหมือนใหม่ ลองทำตาม 4 ผลิตภัณฑ์ 1. เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เหมาะกับเครื่องยนต์ ACDelco Fully Synthetic Engine Oil Gasoline ลดการสึกหรอ ปกป้องเครื่องยนต์ให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ 2. ทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์ ใช้ ACDelco Crankcase Cleaner ก่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ลดการอุดตัน ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ 3. ล้างหัวฉีดให้สะอาดสำหรับเครื่องยนต์เบนซินเท่านั้น ใช้ ACDelco Fuel Injector Cleaner ทุก 2,500 ถึง 3,000 กิโลเมตร จ่ายน้ำมันได้ดีขึ้น ประหยัดน้ำมัน ลดควันดำ เครื่องสตาร์ทติดง่าย 4. เพิ่มประสิทธิภาพด้วย Engine Oil Enhancer เติม ACDelco Engine Oil Enhancer ทุกครั้งหลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ช่วยลดแรงเสียดทาน เครื่องเดินเรียบขึ้น ลดการสึกหรอ และยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ช่างแนะนำให้ลองใช้ 4 ผลิตภัณฑ์นี้ รถวิ่งดีขึ้น เครื่องแรงเหมือนใหม่ ดูแลให้ถูกวิธี รถจะอยู่กับคุณไปอีกยาวๆ ขับสนุกมั่นใจเลือก ACDelco ดูแลเครื่องยนต์ของคุณ
ACDelco อะไหล่คุณภาพมาตรฐานอเมริกา